การประปาส่วนภูมิภาคสาขาชนแดน เป็นหน่วยงานที่มุ่งเน้นพัฒนาการบริการที่เข้าถึงได้ง่าย สะดวก ไม่สร้างภาระแก่ประชาชนผู้มาติดต่อ โดยดำเนินงานครบถ้วนตามเงื่อนไขเกณฑ์มาตรฐานศูนย์ราชการสะดวก เกณฑ์กายภาพทั้ง 14 ข้อคือ นอกจากนี้ กปภ.สาขาชนแดน ยังดำเนินการปลูกต้นไม้ จัดภูมิทัศน์ เพิ่มพื้นที่สีเขียว เพื่อส่งเสริมการลดภาวะโลกร้อน และเพื่อให้การบริการตรงกับความต้องการ กปภ.สาขาชนแดน ได้ทำการสำรวจ เพื่อให้ทราบความต้องการของผู้รับบริการ ครบถ้วนทั้ง 6 ประเด็น ทั้งยังวิเคราะห์ผลสำรวจ นำไปออกแบบการบริการ ที่เหมาะสม สอดคล้องกับผลสำรวจความต้องการ มีกลไกการรับฟังและตอบสนองข้อร้องเรียน โดยจัดทำเป็นผังกระบวนการทำงาน แสดงลำดับการจัดการข้อร้องเรียนที่ชัดเจน มี 11 ช่องทางรับเรื่องร้องเรียน หลากหลายมิติ ครอบคลุมลูกค้าทุกกลุ่ม มีระบบติดตามการให้บริการที่ชัดเจน ผ่านช่องทางการติดต่อ 11 ช่องทาง กรณีมีการร้องเรียนปัญหาเร่งด่วน จะมีมิสเตอร์ประปาประจำสาขา ลงพื้นที่แก้ไขปัญหาให้ทันทีกปภ.สาขาชนแดน มีการบูรณาการการทำงานระหว่างหน่วยงาน ผ่านระบบสมาร์ทการ์ด เชื่อมโยงฐานข้อมูลทะเบียนราษฎร์ของกรมการปกครอง เพื่อให้บริการประชาชน กปภ.สาขาชนแดน ได้ทบทวนจัดทำแผนการให้บริการ กรณีเกิดการระบาดรุนแรงของไวรัสโควิด-19 เพิ่มเติม เพื่อรองรับสถานการณ์ได้ทันท่วงที ทั้งยังเน้นให้ลูกค้าใช้บริการช่องทางออนไลน์ให้มากขึ้นด้วยกปภ.สาขาชนแดน สำรวจความต้องการอัตรากำลัง เพื่อให้สอดคล้องกับปริมาณงานทุกปี ช่วงเวลาที่มีผู้รับบริการจำนวนมาก หรือช่วงพักทานอาหาร จะเปิดให้บริการเต็มทุกเคาน์เตอร์ รวมทั้งมีช่องทางด่วนพิเศษอีกด้วย กปภ.สาขาชนแดน มีการจัดภูมิทัศน์ที่เอื้อต่อการพักผ่อนหย่อนใจ โดยจัดสิ่งอำนวยความสะดวกเพื่อคนพิการได้จำนวน 13 รายการ ทั้งยังได้ดำเนินการลดและคัดแยกขยะมูลฝอย และมีการลดการใช้พลังงาน ได้แก่พลังงานแสงอาทิตย์ ในรูปแบบแผงโซลาร์เซลล์ทดแทนการใช้พลังงานไฟฟ้ากปภ.สาขาชนแดน มีระบบการให้บริการประชาชนแบบออนไลน์ที่หลากหลาย เช่น ยื่นคำขอใช้น้ำผ่านเว็บไซต์กปภ.โดยไม่ต้องเดินทางมาสำนักงาน มีช่องทางชำระค่าน้ำประปาแบบออนไลน์ ที่ฟรีค่าธรรมเนียมในหลายแอปพลิเคชัน มีระบบยื่นคำขอรับบริการผ่านแบบฟอร์มอิเล็กทรอนิกส์ที่เชื่อมโยงกับฐานข้อมูลทะเบียนราษฎร์เมื่อใช้บริการครั้งต่อไป จึงไม่ต้องกรอกข้อมูลบุคคลซ้ำอีกกปภ.สาขาชนแดน มีการพูดคุยแลกเปลี่ยนปัญหา อุปสรรคการให้บริการ ผ่านกิจกรรมสนทนายามเช้าหรือ Morning Talk โดยได้นำข้อสรุปในที่ประชุม ไปแก้ไขปัญหาในการให้บริการ กปภ.สาขาชนแดน คิดค้นนวัตกรรม เพื่อพัฒนาการบริการได้จำนวน1เรื่อง ได้แก่พวงกุญแจบาร์โค้ดที่เน้นช่วยเหลือลูกค้ากลุ่มผู้สูงอายุ ให้ชำระค่าน้ำได้สะดวก ช่วยแก้ไขปัญหาชำระค่าน้ำผิดบ้านได้ การพัฒนาศูนย์ราชการสะดวกสู่ความเป็นเลิศ เช่น กปภ.สาขาชนแดน มีการเก็บข้อมูลเกี่ยวกับบริการหลัก และบริการที่เกี่ยวข้องในรูปแบบดิจิทัล เช่น การชำระค่าน้ำประปา ดำเนินการผ่านระบบ CIS ซึ่งเป็นระบบฐานข้อมูลผู้ใช้น้ำในรูปแบบรวมศูนย์ การเพิ่มช่องทางในการบริการเชื่อมโยงกันในรูปแบบมัลติแชนแนล เช่น หากลูกค้าเลือกใช้ LINE @PWA Thailand ที่รวมหลากหลายบริการไว้ในที่เดียว จะสามารถดูได้ทั้งสถิติการใช้น้ำ ประวัติชำระค่าน้ำ ข่าวสารการหยุดจ่ายน้ำ ขอ QR Code เพื่อนำไปสแกนชำระค่าน้ำได้ในที่เดียว การดำเนินการยกระดับศูนย์ราชการสะดวกตามแนวปฏิบัติที่ดี เช่น กปภ.สาขาชนแดน มีศูนย์บริการร่วมบริการประชาชน กปภ.กฟภ.ในลักษณะเว็บไซต์เดียว สามารถขอติดตั้งไฟฟ้าและน้ำประปาได้พร้อมกัน กปภ.สาขาชนแดน มีระบบประเมินความพึงพอใจทัชสกรีน หน้าจอสมาร์ทโฟนในทุกเคาน์เตอร์ เก็บข้อมูลสม่ำเสมอทุกเดือน โดยผลสำรวจความพึงพอใจเฉลี่ยของผู้รับบริการอยู่ในระดับพึงพอใจมากที่สุด ได้คะแนนเฉลี่ยร้อยละ 92.37 กปภ.สาขาชนแดน สุ่มตัวอย่างการใช้บริการหลัก คือการรับชำระค่าน้ำจากลูกค้าจำนวน 3 ราย พบว่าค่าเฉลี่ยเวลาการให้บริการต่อราย ต่อ 1 ใบแจ้งค่าน้ำอยู่ที่ 35 วินาที ซึ่งเร็วกว่ามาตรฐาน SLA ของกปภ.สามารถลดระยะเวลาการให้บริการได้มากกว่า 80.04% ช่องทางการให้บริการของกปภ.สาขาชนแดนมีดังนี้ ช่องทางหลักคือช่องทางหน้าเคาน์เตอร์ ช่องทางบริการอื่นๆ คือช่องทางบริการออนไลน์ที่หลากหลายครอบคลุมลูกค้าทุกกลุ่ม รวมทั้งช่องทางบริการเชิงรุกตามผลสำรวจความต้องการในรูปแบบต่างๆ มีระบบเพื่อให้บริการได้จากทุกที่ จากการที่กปภ.สาขาชนแดนนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในรูปแบบการบริการออนไลน์ ทำให้ในปีงบประมาณ 2564 มีลูกค้าใช้ช่องทางบริการออนไลน์ชำระค่าน้ำจำนวน 28,767 ราย คิดเป็นร้อยละ 55.67%